ครับก่อนที่เราจะลงมือปฏิบัติการซ่อมกันนะครับ เรามาทำความเข้าใจในส่วนของภาคจ่ายไฟนะครับ หรือว่าตัว IP บอร์ดกันก่อนนะครับ โดยที่ขวามือผมเนี่ยจะเป็นบอร์ดจริงนะครับ ที่ผมถ่ายรูปแล้วก็แปะลงมาที่คอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนซ้ายมือก็เป็น block diagram นะครับ ง่ายๆทำขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันง่าย ๆนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ ตัวซ้ายมือสุดของผมนะครับ ก็คือ block diagram เริ่มจากเมื่อเราเสียบปลั๊กไฟ 220 โวลต์นะครับ แล้วก็ชุดนี้เขาก็จะผ่าน ตัว ไดโอด rectifier นะครับ จากไฟ 220 โวลต์เนี่ย ก็จะแปลงเป็นไฟกระแสตรงได้ประมาณ 318 โวลต์โดยประมาณนี้นะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆเป็นไฟ 300 โวลต์นะครับ ส่วนขวามืออยู่ตรงไหนนะครับ ก็อยู่ชุดนี้เลยครับ ชุดนี้นะครับ แล้วก็ อยู่สีประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเมื่อเราได้ไฟ 300 โวลต์เรียบร้อยแล้วเนี่ย ไฟชุดแรกนะครับ 300 โวลต์ชุดแรกเนี่ยก็จะวิ่งมาที่ชุด standby ก่อน ชุด standby ชุดนี้นะครับ ชุด standby ชุดนี้ก็จะมีหน้าที่ผลิตไฟออกไปคือ 1 3.5 โวลต์ 2 12 โวลต์ และ 3 นะครับ 20 โวลต์ ไปเลี้ยงที่เมนบอร์ดนะครับ ชุดนี้อยู่ที่ไหนครับ ชุดนี้ก็จะประกอบด้วย STR 1 ตัวนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ STR 1 ตัว เมื่อเขาทำไฟออกเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะผ่านตัวหม้อแปลง switching ชุดนี้นะครับ แล้วก็ส่งผ่านมาที่ connector ตัวนี้นะครับ ผ่านไปที่ตัวเมนบอร์ด แล้วเรามาดูอีกนะครับ เมื่อเรากด ที่รีโมทนะครับ กดที่รีโมทนะครับ ก็จะมีคำสั่งก็คือกด power on นะครับ จะมีคำสั่งอยู่ 2 ตัว คือคำสั่งที่ 1 คือ power on คำสั่งที่ 2 คือ inverter on นะครับ เราดูในส่วนของ power on ก่อน power on เนี่ย เมื่อเรากดมาปั๊บ ก็จะสั่งให้ชุดที่ 2ทำงานครับ ชุดนี้คือชุด PFC ชุด PFC เนี่ยจะมีหน้าที่ก็คือรับไฟ 300 โวลต์เข้ามา จากนั้นเมื่อเขาทำงานเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เขาก็จะอัพไฟขึ้นนะครับ ได้ประมาณสัก 380 385 หรือ 390 โดยประมาณนี้นะครับ ชุดนี้อยู่ที่ไหนครับ ด้านขวามือ ขวามือ PFC เนี่ยก็จะมี ตัวนี้ครับ ชุดนี้นะครับ ก็คือชุดนี้ทำงาน ประมาณนี้นะครับ ชุดนี้เขาจะรับไฟมา 300 โวลต์ รับจากนี่เลยครับ รับจากตรงนี้เลย อันนี้คือไดโอด bridge นะครับ ยิงมาผ่านที่ L ตรงนี้ก่อน แล้วก็ตรงมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไล่วงจรอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือชุด PFC นะครับ จากนั้นนะครับ เรากดรีโมทนะครับ รีโมทตัวแรกก็คือคำสั่งตัวแรก power on ทำให้ PFC ทำงานนะครับคำสั่งชุดที่2นะครับ ที่เรากดรีโมทก็คือ inverter on นะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่เปิด backlight นะครับ ก็คือชุดไฟสูงนั่นเอง ชุดนี้ก็จะ สร้างแรงดันไฟสูงประมาณสัก 2 กิโลโวลต์นะครับ มาเลี้ยงที่หลอด CCFL ก็จะรับไฟมาจากชุด PFC นะครับ ชุดนี้นะครับ รับไฟจาก PFC อยู่ตามรูปนะครับ รับไฟมา 390 โวลต์โดยประมาณนี้ ให้ PFC ทำงานเต็มประสิทธิภาพ ชุดนี้อยู่ที่ไหนครับ ก็ ถ้าสังเกตดูก็คือชุดนี้นะครับ ตรงนี้เป็น PFC PFC เมื่อเขาทำแรงดันขึ้นแล้วเนี่ยเขาก็จะวิ่งผ่านจาก C ตัวนี้นะครับ C 4โวลต์ มาที่ฟิวส์นะครับฟิวส์ตัวนี้นะ จากฟิวส์ตัวนี้เขาก็ ส่งให้ MOSFET ชุดนี้ทำงานครับ ชุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นชุด backlight หรือว่าชุดไฟสูงเนี่ยชุดสุดท้ายก็อยู่ในส่วนนี้ครับ โดยประมาณนี้นะครับ ก็โดยรวมๆแล้วเนี่ยถ้าสรุปแล้วเนี่ยก็จะมีทั้งหมดอยู่ 3 ชุดนะครับ ชุดที่ 1 ก็คือชุด standby ตรงนี้นะครับ ชุด standby ชุดนี้ชุด standby ส่งไฟออกในส่วนนี้นะครับ ไฟ 3.5 โวลต์ ไฟ 12 โวลต์ ไฟ 20 โวลต์ ตามลำดับนะครับ จากนั้นชุดที่ 2 นะครับ เมื่อเรากด power on นะครับ กดที่รีโมทนะครับ ชุดที่ 2 ก็คือชุด PFC เนี่ยก็จะทำงานก็คือชุดนี้ครับ ชุด PFC ทำงาน โดยประมาณนี้นะครับ เมื่อชุด PFC ทำงานแล้วเนี่ย ชุดที่ 2 นะครับ ก็จะได้แรงดันไฟ up ขึ้นจาก 318 โวลต์ โดยประมาณนี้นะครับ ก็ up ขึ้นเป็น 380 390 โวลต์ ผ่าน C ตัวนี้นะครับ ผ่าน C ตัวนี้ก็ยิงมาที่ ชุดที่ 3 นะครับ ก็คือชุด backlight ประมาณนี้นะครับ นี่คือชุด backlight โดยรวมแล้ว ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 3 ชุดนะครับ
โอเคครับ เรามาปฏิบัติการซ่อมกันนะครับ ตอนนี้ปัญหาคือฟิวส์ขาดนะครับ ฟิวส์ขาดจริงไหมนะครับตั้งมิเตอร์นะครับ จับตรงนี้นะครับ ไม่ได้ยินเสียงนะครับ แสดงว่าฟิวส์ขาดจริงนะครับฟิวส์ขาดจริง เพราะฉะนั้นถ้าฟิวส์ขาดปั๊บนะครับ เพื่อนๆอย่ารีบเปลี่ยนฟิวส์นะครับ เดี๋ยวฟิวส์ขาดอีกนะครับ เอาหลอดไฟครับ หลอดไฟตรงนี้ก็คือประมาณ 100 วัตต์นะครับ 60 วัตต์ได้ 100 วัตต์ได้นะครับ ต่อคร่อมลงไปเลยครับ ตามรูปนะครับ ตามวิดีโอเลย ต่อมือไปนะครับ ต่อลงไป ปั๊บคร่อมอย่างนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะดูยังไงครับ ถ้าเกิดมีอะไรช็อตอยู่ในเมนบอร์ด หลอดไฟจะติดครับ ถ้าหลอดไฟไม่ติด 1 หลอดไฟมันขาดเอง 2 เมนบอร์ดมันไม่ช็อตนะครับ เอาโทษทีครับ ไอตัว supply มันไม่ช็อตนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ 3 2 1 เนี่ย แสดงว่าช็อตครับ ต้องมีอะไรช็อตแน่นอน ถึงติดขนาดนี้นะครับ ปิดก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาหาตัวช็อตกันนะครับว่า อะไรที่ทำให้ฟิวส์เราขาดนะครับ เพราะฉะนั้นจากที่ผมพาเพื่อนๆไล่ใน block diagram เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมีตัวที่ทำให้ขาดได้ก็คือ 1 ไดโอดบิด 2 ตัว STR ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นไฟ standby นะครับ เป็นชุด standby ชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุด PFC ก็คือ MOSFET ตัวนี้นะครับ ชุดที่ 3 ชุดสุดท้ายก็คือชุด ภาคอินเวอร์เตอร์ก็คือผ่านฟิวส์ตัวนี้ออกไปนะครับ ผ่านฟิวส์ตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาหาดูนะครับ เบื้องต้นผมก็ใช้มิเตอร์ตรวจสอบก่อนนะครับ เช็คฟิวส์ตัวนี้ ฟิวส์ตัวนี้ไม่ขาด ฟิวส์ตัวนี้ไม่ขาด ก็สันนิษฐานว่าตัวชุดนี้น่าจะไม่มีปัญหา เพราะว่าถ้าตัวนี้ชุดนี้ช็อตปั๊บฟิวส์ตัวนี้น่าจะขาด แล้ว STR ชุดนี้นะครับ กับชุดนี้เขากินไฟด้วยกันเราลองดูครับ กล้องจับใกล้ๆก็ได้นะครับ อันนี้ขั้วบวกของ C นะครับ เขาก็จะจ่ายมาชุดนี้ จ่ายมาชุดนี้ แล้วก็จ่ายไปชุดนี้นะครับ แล้วดูขาหนึ่งนะครับของ STR ก็จะเข้าไฟชุดเดียวกัน เขากินไฟชุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดระเบิดขึ้นมาเนี่ย ชุดนี้เกิดช็อตเกิดอะไรขึ้นมา ฟิวส์ตัวนี้น่าจะขาดด้วย อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆซ่อมแบบที่เคยซ่อมนะครับ เมื่อก่อนผมก็เคยซ่อมแบบนี้ ผมก็ถอดทีละชุดทีละชุดทีละชุดออกมา สมมุติว่าผมถอดชุดนี้ก่อน ถอดชุดนี้ปั๊บ เปิดไฟ หลอดติด ก็แสดงว่าชุดนี้ไม่ใช่ ถอดชุดนี้ออก เปิดไฟ หลอดติด ก็ไม่ใช่ เหลือชุดสุดท้ายครับ สมมุติตัวนี้ ถอดปั๊บ เปิดหลอดดับ ก็แสดงว่าตัวนี้ช็อต โดยประมาณนี้นะครับ แล้วถามว่า ทำไมผมไม่เช็คตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะอธิบายในตัว scope อีกทีหนึ่งนะครับ มาดู scope กันนะครับ คราวนี้ อันดับแรกนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนซ่อมโดยใช้ scope นะครับ จะไม่แกะอะไรออกมาเลยนะครับดู scope นะครับ อันนี้ ground นะครับ ผมต่อ ground นะ ground scope นะครับ ground ลงตรงไหนครับ ground ก็ต้องลงฝั่งที่เป็นอุปกรณ์ชุดพวกนี้นะครับ ก็คือตัวนี้แหละ เป็นฝั่ง primary นะครับ ถ้าสมัยก่อนก็อาจจะเรียกเป็นฝั่งร้อนนะครับ ฝั่งร้อนฝั่งเย็นนะครับ อันนี้เขาเขียนว่าเป็น primary กับ secondary ตรงนี้นะครับ เขาเปลี่ยนคำพูดละ ต่อมา scope นะครับ ที่ channel 1นะครับ ผมปรับเป็น coupling แบบ AC นะครับ ผมจะวัดสัญญาณ AC แต่ว่ามันส่งไฟกระแสตรงนี่แหละ แต่ว่าผมอยากดูว่ามันมีริบเบิ้ลมีอะไรที่กระชากเข้ามาไหม เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นผมปรับโพสมาที่คูณ 10 นะครับ คูณ 10 แล้วก็ต้องปรับตัวนี้ด้วยให้สัมพันธ์กันคูณ 10 นะครับ จากนั้นโวลต์ต่อช่องครับ ผมปรับไว้ที่สัก 2 โวลต์ต่อช่อง หรือ 5 โวลต์ต่อช่องก็ได้ ตอนนี้ปรับที่ 2 โวลต์ก่อน แล้วก็เรื่องของความเร็วนะครับ ความเร็วที่จะ จับมานะครับ ก็อยู่ที่สัก 500 millisec ผมอธิบายคร่าวๆนะครับ อธิบายคร่าวๆ หลักการคืออย่างนี้นะครับ ที่ใช้ scope วัดก็คือว่า เมื่อผมเปิดสวิตช์ปึ้งเข้ามาเนี่ย กระแสไฟเนี่ย มันจะวิ่งมาที่ชุดหลักพวกนี้นะครับ ชุดหลักพวกนี้ 1 2 3 ชุดนี้ ถ้าเกิดตัวไหนไม่ช็อต เอาพูดถึงไม่ช็อตก่อน ถ้าไม่ช็อตปั๊บ ตัว scope เนี่ยเขาจะวิ่งปึ้งขึ้นนะครับ กระแสไฟฟ้าเนี่ยจะแรงดันจะวิ่งขึ้น แล้วก็ตกลงอย่างรวดเร็ว ตกลงไปไหนครับ ตกลงผ่านตัวนี้ เพราะว่าเขาวิ่งไปพร้อมๆกัน เจอตัวช็อตก็จะตกลงเลย ถ้าตัวไหนไม่ช็อตนะครับ ตัวไหนไม่ช็อตกระแสไฟจะขึ้นสูง เราจะดูแรงดันตรงนี้ขึ้นสูง แต่ถ้าตัวไหนช็อตมันจะขึ้นต่ำๆหรือแทบจะไม่ขึ้นเลย อ่ะเดี๋ยวลองดูกันครับ ลองดูนะ ตอนนี้กล้องจับตรงนี้ครับ ผมเช็คที่ตัวนี้ก่อนชุดนี้ ผมคาดว่า2ตัวนี้จะไม่ช็อตเพราะว่า ฟิวส์ไม่ขาดครับ ผมจับตรงนี้ก็ได้หรือจับตรงนี้ก็ได้นะครับ เอาตรงนี้เพื่อความแน่ใจเลยนะครับดูที่ scope นะครับ เปิดนะครับ3 2 1สังเกตนะครับ มีพันขึ้นแล้วก็ปื๊ดลงมา ปิดก่อนนะครับ รอแป๊บนึงให้ซีเขาคลายประจุนะครับเปิดปึ้ง เดี๋ยวคลายประจุซีเขาก่อนนะครับ บวกไว้นี้เลย คลายเลยนะครับ ดูใหม่นะครับ นี่หน้าจอนะครับ3 2 1หยุดไว้เลยครับ ตรงนี้อธิบายได้ว่า ผมเปิดจังหวะแรกนะครับกดสวิตช์ปึ้งไฟวิ่งขึ้นจากนั้นเขาก็ตกลงเรื่อยๆเพราะว่าเขาเจอตัวที่ช็อตมันมีตัวช็อตในวงจรนะครับพอปึ้งขึ้นแล้วก็ตกลง ถ้าตัวไหนช็อตคราวนี้ไอ้ตัวที่โวลต์ที่สูงขึ้นอย่างเงี้ยมันจะไม่สูงมากหรืออาจจะไม่มีเลยนะครับอาจจะไม่มีเลย ผมจะลองให้เพื่อนๆดูนะครับลองดูนะตอนนี้ยังไม่รู้ว่าตัวไหนช็อตแต่ผมจะช็อตตัวนี้ครับ ตัวนี้นะ กล้องถ่ายมาเลยครับ ช็อตเลยนะ อันนี้เป็นขั้วบวกไฟ300นะครับ อย่างนี้เลยครับ นี่เลยนะ แล้วนี่เป็นกาวนะครับ ยังไงก็ต้องช็อตแน่นอน ดูที่ จอนะครับ เอาออกก่อนแป๊บนึงดูก่อนเผื่อจำไม่ได้ เปิดนะครับตอนนี้ไม่ช็อตนะ3 2 1ไฟขึ้นสูงมาก ตกลงไปนะครับ เดี๋ยวผมคลายประจุก่อนนะครับมันจะมีประจุบางตัวนะครับบางส่วนออกมา คราวนี้ผมช็อตครับ ช็อตนะอันนี้เป็นเทคนิคการใช้สโคปนะครับช็อตเลยนะครับ3 2 1เห็นอะไรไหมครับ ไม่เห็นนะครับ ปิดก่อนนะครับ เอาออกนะครับ ตอนนี้ไม่ช็อตนะ3 2 1สูงนะครับ คราวนี้ช็อตครับลองช็อตดู บางทีมันไม่ได้ช็อตไฟ ลองดูนะครับตอนนี้ช็อตนะ3 2 1เห็นไหมครับไม่มีอะไรขึ้น ลดแรงดันลงหน่อย ตอนนี้200มิลลิโวลต์ครับลองดู ช็อต C ก่อนนะครับตอนนี้ช็อตนะช็อตกันอยู่3 2 1นิดเดียวครับ แค่นี้ นี่คือหลักการง่ายๆนะครับหลักการง่ายๆที่เราใช้สโคปวัดดูนะครับ ถ้าตัวไหนมันช็อต แรงดันมันจะทั้งหมดเนี่ยมันจะวิ่งมาเนี่ยมันจะมาตกคร่อมที่หลอดไฟเราก็จะไม่เห็นแรงดันกระชากขึ้นนะครับโวลต์ที่ขึ้นกับสโคปตรงนี้ลองเอาออกดูนะครับครับเอาออกแล้วนะ ตอนนี้ผมเปิดละไม่ช็อตละ3 2 1เห็นไหมครับ ปื๊ดไป ดูครับคราวนี้มาดู STR เขาต่อไฟด้วยกันก็น่าจะเหมือนกันก็คือเขารับไฟด้วยกันก็คงไม่ช็อตถ้าช็อตนี่ก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้ครับก็จะไม่ขึ้นด้วยกัน3 2 1ไหมครับ ปึ๊ดลงมาก็แสดงว่า2ตัวนี้ไม่ช็อตแล้วทำไมผมไม่เช็คที่ตัวไดโอด bridge ถ้าไดโอด bridge ช็อต ก็จะไม่ขึ้นสัญญาณอะไรเหมือนกัน ผมก็ข้ามขั้นตอนมาเช็คตัวนี้เลยนะครับ สรุปแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ช็อตตัวนี้ไม่ช็อตตัวนี้ไม่ช็อตซึ่งสองชุดแรกเนี่ยผมสันนิษฐานอยู่แล้วว่าฟิวส์ไม่ขาดไม่น่าจะช็อตเหลือตัวสุดท้ายครับตัวพระเอกของเรา อาจจะช็อตไหมนะครับลองดูนะครับกล้องครับจับตรงนี้ได้เลย ตรงนี้นะ จับเหมือนกันครับจับเหมือนกัน มันจะมีแรงดันดันปึ้งขึ้นหรือเปล่าหรือว่ามันจะแตกต่างกันยังไงนะครับลองดูนะ ดูที่รูปนะครับ3 2 1เนี่ย มันขึ้นแล้วก็อย่างนี้ครับ มีอะไรเกิดขึ้น ลองจับดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับตัวนี้ตัวไม่ช็อตครับ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็ไม่ช็อตก็เงียบไป มาดูตัวช็อตครับ คืออะไรครับ ลองขยายเข้าไปดูครับ ลองขยายเข้าไป เนี่ย มันเป็น ripple ครับ ripple ที่ปนเข้ามาก็คือว่าตอนนี้มันลัดวงจรแล้วถ้าสังเกตดูนะครับ แล้วถ้าวัดตรงนี้วัด ripple ตรงนี้เจอไหม แทบจะไม่มี ripple อะไรนะครับ แทบจะไม่มี ripple อะไร ตัวที่ไม่ช็อตนะครับ เนี่ยตัวนี้เขาไม่ช็อต ตัวช็อตครับ จะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้คือการใช้ scope 1เราดู ripple นะครับ2เราดูโวลต์ที่สูงขึ้นแล้วก็ตกลงอยู่ในตัวเดียวกันได้นะครับ สังเกตดูใหม่นะครับ ผมปรับมิเตอร์มานะครับ ที่500 millisec นะครับ ดูตัวไม่ช็อตนะครับดูตัวไม่ช็อตนะตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับเขามีไฟอยู่ค้างไว้อยู่ ช็อตนะครับ เปิดนะครับ3 2 1แล้วก็วิ่งไป วิ่งไปไม่มีอะไร ดูตัวที่ช็อตครับคราวนี้ตัวที่น่าจะมีปัญหาที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา3 2 1เนี่ย มันมีริบเบิ้ลเข้ามาเยอะเลยครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปที่ผ่านๆมาผมเคยเช็ค C อยู่ ตรงนี้น่าจะช็อตลงกาวนะครับ ช็อตลงกาวไปแต่ไม่รู้ว่าส่วนไหนช็อตนะครับ ตรงนี้ไม่ช็อตครับ เดี๋ยวผมจะถอด MOSFET ตรงนี้ออกมาวัดดูนะครับ ครับผมถอดออกมาเรียบร้อยนะครับผมตั้งที่ R คูณ10นะครับคูณ1ไม่ได้เพราะว่ามิเตอร์ผมมันสุขภาพไม่ค่อยดี เนี่ยมันขึ้นไม่เต็มนะครับ เอาคูณ10แล้วกัน ตัวเสียนะครับ ก็ขาก็คือ gate drain source นะครับ ขา drain กับขาซอสก่อน ขึ้นนะครับ วัด สลับกันก็ขึ้นนะครับ gate กับ drain ก็ช็อตนะครับ อันนี้ช็อตครับช็อตทุกอย่าง ตัวดีครับตัวดีก็คือ gate gate กับ drain ไม่ขึ้นนะครับ gate กับซอสก็ไม่ขึ้น ตัวนี้ ไม่ขึ้นอันนี้ นี่ขึ้นนะครับ drain กับซอสขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างตัวนี้ครับตัวนี้ขึ้น ขึ้น สรุปแล้วช็อตครับตัวนี้ช็อต ช็อตเรียบร้อยตัวนี้ตัวดีนะครับผมยังจะไม่เอาใส่นะครับเดี๋ยวเราไปวัดพันดูนะครับไปวัดสัญญาณดูว่าตอนนี้เอาออกแล้วหลอดไฟเราติดไหมนะครับเดี๋ยวเปิดครั้งแรกถ้าหลอดไฟติดอยู่ก็แสดงว่ามีตัวช็อตอีกนะครับแต่คิดว่าน่าจะไม่ติดแล้วล่ะน่าจะใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองวัดทุกอย่างเหมือนเดิมดูนะครับ ว่าทุกอย่างดีแล้วตอนนี้จะเป็นยังไงนะครับ ครับ scope ก็ต่อเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ground นะครับ ground ก็ลงตรงนี้นะครับแล้วก็หลอดไฟคร่อมไว้เหมือนเดิม แต่ว่าผมเพิ่มมาก็คือหลอดเล็กๆหลอดไฟหยดน้ำนะครับ หลอดไฟนี้ก็ 3-5 โวลต์โดยประมาณนี้ผมก็ต่อที่ ไฟ STB นะครับก็คือไฟ 3.5 โวลต์ที่ออกจากเมนบอร์ด ถ้าไฟหลอดนี้ติดก็แสดงว่าชุด STB เนี่ยชุด Standby เนี่ยทำงานได้ ก็เช็คอย่างนี้ไปด้วยเลยนะครับ ลองดูนะครับ หลอดไฟจะติดไหม เปิดนะครับ3 2 1หลอดไฟติด แต่หลอดนี้ดับก็แสดงว่าไม่มีอะไรช็อตแล้วนะครับ ตอนนี้บอร์ดทำงานได้เรียบร้อย พังแต่หรือว่าช็อตแต่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ บอร์ดอาจจะทำงานได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปต่อใส่ก็อาจจะใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับ ผมปิดก่อนนะครับ ผมก็จะวัดเหมือนเดิมครับ วัดเหมือนเดิมอ่ะกล้องมาจับดูนะครับ กล้องจับนะ ผมจะวัดเหมือนเดิม วัดเหมือนเดิม วัดเป็นสัญญาณ AC นะครับ แต่ว่าจากที่ 50 โวลต์จากที่ 2 โวลต์ ผมเปลี่ยนเป็น 50 โวลต์ เพราะว่ากระแสไฟน่าจะสูงขึ้นนะครับ เอาสูงๆไว้ก่อนลองดูนะครับ เอาสัก 100 โวลต์ก่อนจะเป็นยังไง ลองดูนะครับ มันจะปึ้งขึ้นเหมือนเดิมไหม3 2 1เหมือนเดิมนะครับ แต่รูปมันจะสวยกว่า ปิดก่อนนะครับ สังเกตไฟก็ ยังไม่ดับไฟดับแล้วนะครับ มาตัวนี้ครับ ตัวที่2ต่อเหมือนกันนะ3 2 1ปึ้ง ตัวนี้ต่างนะครับ ตัวนี้ต่างแล้ว ต่างแล้ว เสียไหม เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เมื่อกี้เราวัดตัวนี้กับตัวนี้มันปึ้งเหมือนกันใช่ไหมครับ ปึ้งแล้วก็ลง ปึ้งแล้วก็ลงเหมือนกัน สองตัวนี้มันเหมือนกัน แต่ตอนนี้มันต่างกันแล้ว ตัวนี้เสียอีกหรือเปล่า อุบไปก่อนนะครับ มาดูตัวเสียจริงๆครับ คราวนี้กล้องจับมาครับ ผมถอดแล้วนะ ถอดตรงนี้นะครับ ผมถอดแล้วนะ จิ้มตรงนี้เลย ดูนะครับ3 2 1 ปึ้ง เนี่ย รูปต่างกันไปนะครับ โอเค เดี๋ยวอีกรอบนึงครับ รอไฟดับแป๊บนึงเขาคลายประจุก่อน ปิดแล้ว3 2 1พอก่อนหน้านั้นเราจะเห็นว่า มันมีน้อยมีอะไรมี ริบเบิ้ลเข้ามาเยอะนะครับ ตอนนี้หายเรียบร้อยแล้ว ปกติแล้ว มาดูตัวนี้ครับ มาดูตัวนี้ว่ามันคืออะไร ลองดูนะ เปิดนะครับ ปึ้งขึ้นมา ทำไมมันไม่เหมือนตัวนี้ใช่ไหมครับทำไมมันไม่เหมือนตัวนี้ เดี๋ยวปิดก่อน ให้คลายประจุก่อนนะครับ ตอนแรกเปิดมาปั๊บ เปิดนะครับ ปึ้ง เนี่ย ตัวนี้กับตัวนี้มันจะเหมือนกัน แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนละทำไมมันต่างกัน เราลองขยายเข้าไปครับ ขยายเข้าไป เราจะเห็น นี่คือพันครับ นี่คือตอนเนี้ย ตัว STB เนี่ยเขาทำงานเรียบร้อยครับ ดูจากตรงนี้นะครับ เขาทำงานแล้ว เมื่อเขาทำงานเสร็จเนี่ย กระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้าขาที่1เนี่ย300กว่าโวลต์ใช่ไหมครับ ตอนนี้เขาจะถูกสวิตช์ก็คือถูกสับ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 เขาจะทำงานตามจังหวะของพัน อันนี้คือเรียกว่าเป็น switching นี่แหละครับ สับสับสับตามจังหวะ ตามจังหวะนี้นะครับ ถ้าลักษณะนี้คือทำงานเรียบร้อยแล้ว มีไฟเรียบร้อยทุกอย่าง เดี๋ยวเราลองวัดไฟดูครับ ไฟจะได้เท่าไหร่ ลองวัดไฟได้นะครับ เดี๋ยวเอามิเตอร์วัดเลยจะง่ายกว่า ดูที่มิเตอร์นะครับเห็นไหม ไฟนะครับไฟชุดนี้นะ ไฟเข้า317โวลต์ครับไฟเข้า317โวลต์ ตอนนี้เราสรุปแล้วเรารู้ตัวเสียนะครับก็คือตัว MOSFET ของ PFC ช็อตนะครับแต่จะช็อตเพราะอะไรยังไม่ได้รู้นะครับเดี๋ยวเราค่อยต่อกันคลิปหน้านะครับแต่ว่าตอนนี้เราลองดูก่อนนะครับ ลองหลักการก็คือใช้ scope วัดอุปกรณ์ที่เสียดูนะครับจะเป็นยังไงนะครับ ผมปรับ scope ก่อนนะครับปรับลงมานะครับ ที่สัก2โวลต์นะครับแล้วก็ความเร็วนะครับ ความเร็ว500 millisec นะครับ500 millisec ประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับนี่เลยไฟ300นะครับที่มาเลี้ยงชุดนี้กับชุดนี้นะครับผมจับช็อตเลย สายมันลื่นมากเลยครับ จับช็อตนะครับ นี่เลยนะ ยังมีไฟหลงเหลือจาก C อยู่นะครับ ช็อตแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วลองวัดดู ว่า มันเป็นยังไงนะครับลองดูนะลองดู มันจะขึ้นไหมมันจะปึ้งแล้วก็ลงอย่างนี้ไหมนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ3 2 1ไม่ขึ้นเห็นไหมครับไม่ขึ้นอะไรเลย ตัวนี้ช็อตนะครับตัวนี้ช็อตนะ ลองเอาออกดูครับเอาออกนะ3 2 1เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ไม่ช็อตนะครับไฟ standby ออก ปิดนะครับ เดี๋ยวคลายประจุนิดนึงนะครับ คลายประจุตรงนี้หน่อย ช็อต C แล้วครับคราวนี้ เล่น บทหนักเลยนี่นะครับกล้องถ่ายนะครับ ผมช็อต C เลยครับคราวนี้ ถ้าเกิด capacitor ช็อตนะครับจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็เช็คไฟแถวนี้นะครับมันจะได้ไหมลองดูนะมันจะปึ้งขึ้นไหม3 2 1มันก็ไม่ขึ้นเห็นไหมครับเพราะว่าไฟทั้งหมดมันวิ่งมาอยู่ตรงนี้ทั้งหมด มันเร็วมากนะครับเร็วมาก โอเคครับตอนนี้เพื่อนๆได้เทคนิคในการตรวจซ่อมนะครับว่าอุปกรณ์ตัวไหนช็อตแล้วเราใช้ scope วัดยังไงนะครับก็เน้นนิดนึงนะครับก็คือผมวัดที่สัญญาณ AC coupling วัดดูว่า จังหวะแรกนะครับที่เราเปิดไฟเข้าไปเนี่ยเปิดปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยสมมุติว่า มัน C ผมช็อตไว้นะครับเปิดมาปั๊บช็อตปึ้งเข้ามาเขาก็ทั้งหมดเนี่ยจะมาตกคร่อมที่ตรงนี้แทนนะครับถ้าใช้มิเตอร์ธรรมดาทั่วไปเรามองไม่ทันเราก็ใช้ความสามารถของ scope นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คงเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเรามาหาต่อไปว่า ทำไมไอ้ตัวนี้ช็อตหรือว่าอาจจะเป็นเพราะเขาหมดอายุไขเท่านั้นเอง ผมก็จะพาเพื่อนๆเปิด บังคับเปิดนะครับ power on แล้วก็ PFC ดูนะครับ แล้วก็มาเช็คส่วนนี้ ถ้าเสร็จสิ้นทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยเราก็ยกไปที่บอร์ด นะครับ หรืออาจจะช็อตแค่ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นเองก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ